รื้อ รื้อผักอีกแล้วพี่น้อง การรื้อ นี่แหละเวลารื้อออกเป็นแบบนี้ หากของมันนะพี่น้องนี่ หากของมันหากของผักที่รื้อออก ข้างใต้มันจะเป็นหากแบบ สิมีรากทางใต้ แผ่นกระดานนี่ที่ว่าเป็นแผ่นที่ว่า มีน้ำมีหยังพี่น้องที่ว่ามันเกิดมัน นี่คือหากมัน ที่ว่าดึงออกมาแล้วรื้อถอนแล้วอ่ะเจ้าสิปลูกไม้ค่ะ ตัดแล้วปลูกไม้แล้ว